สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight นะครับ <laughs> เอาล่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นเซอร์กัน เราจะมาดูกันว่าเราจะเล่นแบบไหนกัน คือผมเล่นเป็นชื่ออะไรวะ <laughs> เคสเดนสันนะเคสเคสเดนสันเออผมเล่นเป็นตัวเคสเดนสันนะผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เออ โอ้ โอ้โอ้ เอออันเนี้ยผมผมผมเจอบ่อยมากเลย ไอ้นิ้วไอ้เค้กอ่ะ มันเพิ่มแต้มได้ดีมากทุกคน ทุกคนต้องลองใช้นะ ถ้าได้มา เออ โหลดเต็มแล้ว เข้าอย่างเข้าแล้ว อะไรนะกุหลาบที่จืดจาง โอ้โห แมปมืด เรามาเล่นกันดีกว่าว่าเราจะเจอตัวอะไร คือผมเอา perk มองไม้มองไม้มองหน้าต่าง คือผมเห็นหมดเลย ผม hack map เลย <laughs> ก็คืออันเนี้ยไฟฉายเนี่ย คือมันเป็น item ที่เข้ามาตอนเช่นช่วงอ่าช่วงเช่นอะไรช่วงเทศกาลครับผม ผมอยากรู้ว่ามันมันดียังไง ผมจะเอามาลองใช้ดู ตอนนี้ผมหาเครื่องก่อน แต่ไม่ใช่ว่าฆาตกรหลุดนะ คือแบบมัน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 นิ่งอ่ะ เกมมันนิ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาละได้เวลาซ่อมเครื่อง ผมอยู่คนเดียวด้วยทุกคน อยู่คนเดียว แต่สบายใจนะอยู่คนเดียว ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แต่ถ้ามันมาก็ระทึกอ่ะ เพราะผมอยู่คนเดียวอ่ะ มันไล่ผมแน่ๆ อันตรายจริงๆ <laughs> เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอตัวอะไร เออผมซ่อมเครื่องผมรอเปื่อยนะ ผมอยากเจอฆาตกรเอาจริงช่วงนี้ผมเล่นวิ่งกับฆาตกรจนผมแบบติดติดเจอฆาตกรแล้วอะ <laughs> ผมก็อยากอยากวิ่งอยากวิ่งมากเลยออกกำลังกาย <laughs> เออผมก็ซ่อมไปแล้วเรื่องนึงฆาตกรยังไม่เล่นงาน ดูเพื่อนดิดูเพื่อนทุกคนดิคือแบบ บางคนเข้ามาเสร็จแล้วอะยังยังไม่มาเลยยังไม่โผล่มาเลยดูดิเนี่ย โอ้โห เนี่ยทุกคนอ่ะ ซ่อมจะเสร็จแล้วว่า เนี่ย ทุกคนซ่อมหมดเลย ผมก็จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วแหละครึ่งเดียวเอง นี่ โหยังไม่มาอีกเหรอมายังอ่ะ มายัง ยังไม่มาเฮ้ยจริง คือไม่มีไม่มีใครวิ่งเลยเว้ยเนี่ยอ่ะเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง เออผมก็จะเสร็จละผมก็จะเสร็จละบิงจะเสร็จละจะเสร็จแล้ว มันไม่ มัน มัน เอ เอฟ เค ใช่ไหม มันน่าจะ เอ เอฟ เค อะไรแบบเนี้ย ผมว่านะ มันไม่เล่นเลย เออผมจะเสร็จแล้วเนี่ย อุ้ย อี Leatherface อีหมายไม่เป็นไร แลกเครื่อง เอ้ยสรุปมันไม่ เอ เอฟ เค หรอ หรือมัน <laughs> อะไรเนี่ย อยู่ดีก็มาฟัน เออคนหนึ่งเรียบร้อยล้มไปตามกัน <laughs> แต่มันไม่อุ้มนะเราไม่อุ้ม เสร็จแล้วอีกคนนึง คือเสร็จสามเครื่องอ่ะคือเสร็จสี่เครื่องโอ้โหเพิ่งเห็น สี่เครื่อง เหลือเครื่องเดียว เอาดีคือมันไปไหนมามันไม่อุ้มด้วยแล้วมันไปไหนน่ะมันเดินไปไหนแล้วน่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรมีเพื่อนมาช่วยช่วยเราชิลละ เราไปฮิวเพื่อน เราไปฮิวเพื่อนตรงนู้นต่อไป โอเคไปไปฮิวฮิวฮิวเดี๋ยวมันกลับมา เดี๋ยวมันกลับมา ไอไอใหญ่ใส่เฝ้าผมก็กลัวมันนะคือแบบ เผลอๆถ้าล้มทีอะแม่งมันเฝ้าเลย <laughs> ไอใหญ่มันชอบเฝ้า ใหญ่ใส่เฝ้า ฮิวต่อสิฮิวต่อ <laughs> สงสารเดวิดแบบเดินวนไปวนมา <laughs> เอ้ยมันมันไม่มาแล้วมันไปไหนอ่ะมันมันไม่เล่นแล้วหรอ หรือยังไงวะคือมันไม่เล่นแล้วหรอหรือยังไงหรือมันปล่อยเหรอ มันไม่มาอุ้มเนี่ยนะมันทำล้มทั้งสองคนติดคือวันนี้ผมกะว่าจะมาเล่นแบบ ชิวๆอ่ะเล่นแบบสองตาแพ้ก็ไม่เป็นไรชนะก็ไม่เป็นไรเพราะวันนี้ผมเหนื่อยมากเลยผมไปทำธุระมา <laughs> ผมเหนื่อยจริง ไม่เป็นไรฮะคือแบบเพื่อคนดูเราอดทนได้เราต้องลง คือวันนี้ผมเหนื่อยจริงครับผมผมไปทำธุระมาไปไอ้นี่มาแล้วผมก็ไม่ได้พักเลยผมตื่นผมนอนดึกแล้วตื่นแล้วตื่นเช้ามาตื่นแปดโมงไม่ไหวง่วง นั่นไง เอ เอฟ เค เหรอไม่มีเสียงหัวใจ โอเค เฮ้ยมันยืนนี่มันยืนจ้องผมเลยเว้ยคือมันจ้องผมอยู่อ่ะเห็นปะมันมันมองมองผมอยู่อะ <laughs> เนี่ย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 มันมองผมอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ชิวๆผ่อนคลายไปคือก็ดีแล้วอ่ะเพราะผมเหนื่อยจริงๆผมไม่อยากผมไม่อยากตึงเครียดอะไรมาก เออ ก็เอาเป็นว่าเราก็เล่นชิวๆแล้วกันนะสองตาที่เราจะเล่นถ้ามันจะสั้นหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามัน ก็แบบอย่างที่บอกอ่ะผมเหนื่อยแล้วผมอยากเล่นแบบชิวๆเราไปออกประตูทางออกเลยเพราะว่ามันมันไม่เดินแล้วล่ะ <laughs> คือผมก็เสี่ยวนะคือแบบเปิดอยู่ว่ามันจะเดินมาขนาดผมซ่อมอยู่อ่ะ <laughs> ใจเอ๋จริงระทึกตกใจ <laughs> อยู่ดีๆเดินโผล่มาถือถือเลื่อยไฟฟ้ามาเล่นผม เดินมาปะ ไม่น่าเดินนะน่ะน่ะมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ นั่นน่ะทุกคนมันอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยไม่เปิดอ่ะคืออันนี้คือผมอยากจะดูก่อนนะว่ามันมันจะมาไหมถ้าถ้ามันเปิดมาผมก็ออกเลยอะ ผมอยากรู้มันจะมาไหมผมผมก็รอดูอยู่ ไม่น่ามาแล้วมั้ง ไม่น่ามาแล้ว เปิดอะไรดีไหม เปิดอะไรดีไหม เอาไหมเปิดอะไรดีไหม มันไม่มาแล้วมั้งถึงอยู่ไปก็เท่านั้นอ่ะ คือ ไม่รู้อ่ะผมก็อยากรู้นะว่ามันจะเดินมาไหมคือผมอยากรู้ผมคาใจจริงคือแบบตอนซ่อมอยู่อ่ะ <laughs> เห็นเห็นถือเลื่อยไฟฟ้ามาแต่ไกลเลย <laughs> อันตรายอันตราย ถ้ามันเปิดละเดี๋ยวผมออกเลยดีกว่า <laughs> เอ้ยผมผมตกใจจริงนะตอนที่ผมซ่อมอยู่แล้วมันเจอ มันออกกันหมดละ ออกกันหมดละเดี๋ยวผมออกบ้างเดี๋ยวผมถอยหลังออก <laughs> ออกดีกว่าไม่เสียเวลาเดี๋ยวมันเดินมา เอาล่ะครับคราวนี้เกมแรกก็จบแล้วเกมแรกไม่มีอะไรเลยอ่ะผมต่อให้เกมสองให้ดีกว่าเพราะว่า มันน้อยเกินไป เอาล่ะคราวนี้ก็มาต่อเกมสองกันเลย โอ้โรงเรียนมัธยมอะไรวะอ่านว่าอะไรเนี่ยวิทวิทเหรอ ฐานไซเลนฮิล โอ้โห เอาจริงผมอยากเจอฆาตกรที่มันชิวๆอ่ะอย่างพวกแบบ จุกจุกจุกง่ายๆอย่างฮิวบิลลี่อ่ะ คือถ้าเจอพวกยากๆมันก็ลำบากผมอะ <laughs> ขี้เกียจ คือมัน ขี้เกียจวิ่งจริงนะคือแบบถ้าตัวเจอแบบตัวอย่างไม่เคยเจออ่ะคือแบบอย่างไดมิซิสอย่างเงี้ยอย่างอย่างดาสโกะอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันอยู่ใกล้มากเลย จะเป็นตัวอะไรวะ ไม่เอาพวกดาโกะอะไรนะมาดาโกะ ช่างมันแล้วก็ไอ้พวก เดอะไนท์ไนท์ไนท์อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้เขาไม่เอาพวกนั้นนะมันมันไม่ไหวผมไม่เคยเจอมันจะลำบาก อยู่ไหนอะมันตัวอะไรอะมันเมื่อกี้มันวิ่งอะมันอยู่ตรงนั้นเหรอ อยู่ตรงนั้นเหรอวะ ใช่เหรอ ผมเดินไปตรงนี้ก็ได้ถ้ามันอยู่ ไอ้ผมมันก็นึกว่ามันอยู่ตรงนั้น มึงจะวิ่งทำไมถามจริง โอ้โห โอ้ยลำบากแล้ว <laughs> มีสิทธิ์ไม่เคยไม่เคยจุกผมไม่รู้ว่าเล่นยังไง ไม่เคยจุกจริงเลยมีซิทอ่ะ โอ้ยผมวิ่งก่อนเลย เฮ้ยโอ้โหทั้งตันตรงนี้ไม่มีที่เล่นนะตายเรียบร้อยล้ม <laughs> ไม่เคยจุกไม่มีซิทมันจุกไงอ่ะมันมันทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้ สวย ผมเอาม้ามาผมเอาม้าดีดมา <laughs> แล้วก็จุกแค่นี้ ม้าดีดช่วยเลยไม่ได้ โอ้ลำบากจริงอ่ะ <laughs> ไม่เคยจุกอ่ะไดมีซิดอ่ะ ตอนนี้ผมยอมผมเล่นเอ๋อเลย <laughs> ไม่เคย ไม่เคยเจอเลยเว้ยตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเจอไดมีซิดเลยจริงๆในนี่วนวนกลับมาแล้ว เฮ้ยกลับมากับช่วยเหรอเอาดีมันเจ็บอยู่นะล้มเฮ้ยผมมี overtime แต่ผมก็ไม่กันให้มันผมไม่รู้ไง มีตีของร่วงด้วยเก็บของไม่ได้ต่อให้ผมจะไปเก็บก็เหอะ โอ้โหตีของร่วง แล้วไอ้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 ขอบสีฟ้ามันแก้ไงวะมันเหมือนไอ้นั่นปะไอ้ที่มันพุ่งชนเราอะชื่ออะไรปะจำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดกล่องดูเผื่อมันมี ปึ๊บนี่ไงใช่ ฉีดฉีดใส่ตัวเองนี่หมอมันแก้อย่างนี้หรอ คล้ายๆกันแก้คล้ายๆกันแต่มันก็เล่นไม่เป็นอยู่ดีอะตัวเนี้ย เห็นผมเคยเห็นก่อนหน้าเนี่ยที่ผมผมเคยไปดู teaser มานานมาแล้วมันมันเรียกซอมบี้ได้ด้วยใช่ไหมแล้วซอมบี้มันทำอะไรได้อะ ตีให้ผมเจ็บอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันเพราะผมก็ไม่เคยเล่นอ่ะผมต้องศึกษาตัวนี้ก่อนผมมาศึกษาดีกว่าผมไม่ได้มาจู๊แบบจริงจังเฮ้ยแท่งน้ำเงินแท่งน้ำเงินคืออะไร อะไรอ่ะรับบัตรเชิญ <laughs> คืออะไรวะ เอออันนี้คืออัปเดตมาใหม่ผมไม่รู้มันมันเหมือนเป็นเทศกาลผมไม่รู้เทศกาลอะไรผมก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลมา แต่ไม่เป็นไรผมก็เล่นปกตินี่แหละ <laughs> มีคนมาฮิวผมผมก็โอเคละ โหโดนแล้วโดนแล้วอีกหนึ่งคนมันโดนแขวนไกลปะ โอ้โหโทเทม ผมแกะโทเทม แกะโทเทมได้แต้มตั้งหนึ่งพันผมเอาอยู่แล้วล่ะ อืม มันเล่นกับใครอ่ะใครวะไอคนที่เจ็บอยู่ ไม่รู้อ่ะแต่ผมรู้ว่ามันคือหมอดู อ๋อวางแผนตรงนู้นเหรอเดี๋ยวไปช่วยเอง เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมมันเสียงมันอยู่แถวนี้ ไม่ใช่มัน บัตรเชิญไม่เอา บัตรเชิญบัตรเชิญเก็บได้สองรอบเลยเหรอ มันคืออะไรผมถามจริง โอ้เฟดโอ้โดนโดนละเฟดด้วย เอาจริงนะผมไม่เคยเจอไดมิซีด้วยผมเล่นไม่เป็นพูดจริงๆเลยเอาแล้วทำไมไฟฉายหมด <laughs> ไฟฉายหมดได้ไงอ่ะ เอาตกพื้นคือจบเลยเหรอ เดี๋ยวไปช่วยนะ นี่ มาช่วยแล้วฮิวฮิวอะไรล่ะมันอยู่แถวนี้ไป เอออย่าอย่าอย่าให้ด่าอย่าให้ด่า อย่าให้ด่านะ เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนวะมันอยู่ข้างล่าง แล้วนั่งใครอ่ะ ซอมบี้เหรอ อ๋อดิงนึกว่าคน ที่พวกเหมือนมันเดินช้าๆนึกว่าคนมองไกลๆไม่รู้เลยนะจริง แล้วเผลอเกือบวิ่งไปหาแล้วด้วย โดนแขวน อืมโอ้อันนั้นโดนอะไรอ่ะ เอ้ยเมื่อกี้มันแขวนอยู่ข้างล่างเลยนั่นมันล้มเพราะอะไรอ่ะซอมบี้เหรอ ซอมบี้ตีล้มด้วยเหรอ อ่ะจริงผมเล่นไม่เป็นผมไม่เคยเจอตัวนี้จริงๆเว้ยซอมบี้จัดการยังไงผมยังไม่รู้เลยอ่ะ เฮ้ยไอ้แม่งมาแน่เลย <laughs> มันมาแน่เลย เฮ้ยเอามาปะวะ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ เออ มันไปอุ้มอ๋ออ๋อมันไปอุ้มมันไปอุ้มคนข้างบนอยู่ จะเสร็จแล้วเอ้ยซอมบี้ เอ้ยมัน เอ๊ะตีผมก็ไม่เจ็บนี่ได้นั่นมันล้มเพราะอะไรวะ <laughs> ผมไม่รู้ <laughs> งงไปหมดแล้ว คือจริงๆก็ไดมิซิสมันก็ น่าสนใจนะไดมิซิสกับไอ้ killer ตัวใหม่ๆอ่ะผมก็ยังไม่เคยเล่นไว้บางตัวคือผมยังไม่มีด้วยซ้ำถ้าใครอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็ Comment มานะเดี๋ยวผมจะเติมเลยถ้าพวกคุณ Comment และ request มาอยากให้ผมเล่นผมเติมแน่นอนครับผม Comment มานะ นี่เป็นไงโดนไปอีกทีหนึ่งไฟฉายไม่มีนะโทษที มามามาทางนี้ปึ๊บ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  เฮ้ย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 ไม่โดน <laughs> ไม่โดนยืมไม่หักไม่หักหายแล้ว แล้วไอ้ชีวิตอ้าโดน ไอ้ ไอ้มันฟาดทิ้งไม้หักอ่ะอันตรายจริงๆไอ้ตัวนี้ โอ้ไม่รู้แมปไอชิบหายแล้ว เออเข้าตัว มันกลัวมันไปแค่ไหน โอ้ยโดนเลย เอาจริงเขาไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยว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 ผมจะลองเล่น killer ตัวนี้บ้างเดี๋ยวผมผมผมต้องไปเติมก่อน เอาเป็นว่าถ้าผู้ถ้าท่านผู้ชม request มาว่าอยากให้ผมเล่นตัวไหนที่ผมยังไม่มี ก็ request กันมาเดี๋ยวผมจะเติมและไปเล่นให้ดูเลยนะครับผม เอ้ย มาช่วยกูทันปะไม่น่าไม่น่ามาทันไอคนข้างล่างมา มาสองเหรอ มาสองเลยเหรอ เอาดีดิ เออมาสองเลยเหรอวิ่งทางไหนอะไอ โอ้ยมี overtime overtime เออโอ้ไม่ทัน จะล้มทำไม ไม่เป็นไรผมตายแล้วดูทรง เออ มันยังวิ่งกันอยู่ระหว่างนี้ผมขอคลานมาซ่อน <laughs> คลานมาซ่อนเฮ้ยมีซอมบี้ทำไมซอมบี้เกิดอ่ะ ไอ้จริงผมเล่นไม่ผมไม่รู้เรื่องเลยกับไอ พี ซี แต่ไม่รู้ว่ามันมีความสามารถอะไรผมไม่รู้ต้องระวังอะไรของมัน ไม่เป็นไรผมตายแล้วช่างมัน กันก็เป็นว่า part นี้ขอให้เพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านชอบช่วยกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ แล้วก็ต้องขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับบ๊ายบาย